ส่วนสายเอเชียนะครับโลกนี้ เลยก็จังหวัด นะครับมารวมกัน ก็ถ้าเมื่อไหร่ที่แน่นก็จะเข้าเข้า
เตรียมแผนรับมือเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกกับพี่น้องประชาชนยังไงบ้างคะ
ครับก็ด้วยความห่วงใยจากรัฐบาลนะครับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับให้อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนในการเที่ยวช่วงเทศกาลสงกรานต์ซึ่งวันนี้ก็ถือเป็นวันสุดท้ายของเทศกาลสงกรานต์ครับพลเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพลเอกสมศักดิ์กิติพัฒน์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจึงมอบหมายให้ผมนะครับเดินทางพร้อมคณะมาตรวจสภาพการจราจร บริเวณพื้นที่ที่มีการจราจรหนาแน่นที่เข้าสู่กรุงเทพมหานครในวันนี้นะครับ จากการตรวจสภาพการจราจรในวันนี้นะครับบริเวณ
บ้างอะคะท่าน
ตอนนี้ที่จากการตรวจตรวจจากสภาพทางอากาศและก็จากที่รับรายงานจากทางหลวงนะส่วนส่วนหลักก็คือมาจากถนนมิตรภาพ
ค่ะ
สายภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยครับเป็นหลักนะครับส่วนสายเอเชียนั้นก็มีปริมาณรถเยอะแต่ว่าการจราจรก็สามารถที่จะ เคลื่อนตัวไปข้างหน้าได้นะครับตามตามสภาพของของสภาพรถที่มีปริมาณมากก็ไปด้วยความล่าช้าก็ก็ถือว่ายังเคลื่อนตัวได้ได้ดีอยู่นะครับ
ค่ะ
สาเหตุที่รถเยอะตรงเนี้ยมันเรามองไหมคะว่ามันมันเกิดเพราะอะไรคะเพราะว่าช่วงที่เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเสาร์ที่ผ่านมาเขาก็มีทยอยเดินทางกลับกันบ้างแล้ว
เอ่อปริมาณพี่น้องประชาชนที่กลับภูมิลำเนาในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยจำนวนมากจาก ตอนที่ขาขาออกนะครับตอนช่วงเริ่มต้นนะเพราะฉะนั้นขาเข้าก็เช่นเดียวกันนะก็จะต้องมีรถที่จะเข้าเข้ากรุงเทพมหานครจำนวนมากเช่นเดียวกันซึ่งในส่วนนี้นะครับเราก็ได้เตรียมการในการเปิด เอ็ม หกนะครับมอเตอร์เวย์เพื่อรองรับนะครับผู้เข้าผู้ไปกับถนนมิตรภาพประกอบกับทุกช่วงที่มีการจราจรหนาแน่นบนถนนมิตรภาพเราก็จะเปิดช่องทางพิเศษตั้งแต่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นอำเภอคงนครราชสีมานะครับแล้วก็อำเภอโนนสูงนะฮะอำเภอเมืองนครราชสีมาก็ต่อเนื่องมาเรื่อยๆครับจนมาถึงกมที่หกสิบเจ็ดนะก่อนที่ เอ็ม หก กับมิตรภาพจะมาประจบกันที่กมหกสิบห้าเราก็เปิดช่องทางพิเศษในส่วนนั้นเพื่อระบายรถอีกส่วนหนึ่งครับ
มีปัญหาในเรื่องของอุบัติ
มีเพียงแต่ว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากการที่มอเตอร์ไซค์เป็นหลักที่ไม่สวมหมวกนิรภัยนะครับแล้วก็ขับขี่แล้วก็ไม่ระมัดระวังก็เกิดอุบัติเหตุนะครับ ที่เป็นรายใหญ่ๆไม่มีนะครับปีนี้ครับ ที่รายใหญ่ๆโดยการเปิดช่องทางพิเศษในแต่ละช่วงต่างๆครับรองรับอยู่แล้วครับ
แล้วถ้าเกิดว่าช่วงดึกเนี่ยจะมารถสะสมเราจะมีการเปิดช่องทางพิเศษตลอดระยะเวลา
ครับต้องครับเราเปิดจนกว่าจะรถจะเบาบางแล้วเป็นปกติครับ ครับขอบคุณมากนะ